นี่คือยิมที่ใหญ่ที่สุดในย่านสายไหม อุปกรณ์ครบครันมากกว่า 100 เครื่อง ให้คุณได้เต็มอิ่มกับการออกกำลังกาย พร้อมกับเทรนเนอร์มืออาชีพที่จะคอยดูแลคุณ พื้นที่กว้างขวาง อากาศเย็นสบาย มีพัดลมยักษ์ถึง 2 ตัว ที่จอดรถกว้างจอดได้ถึง 120 คัน นี่คือเรียลยิมสายไหม และนี่คือบรรยากาศภายในยิมของเรา ซึ่งแบ่งโซนการเล่นไว้ถึง 5 โซนด้วยกัน โซนที่ 1 โซน free weight มีโซนดัมเบลที่มีน้ำหนักให้เลือกเล่นอย่างหลากหลาย ตั้งแต่ beginner จนถึงระดับมืออาชีพกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบาร์เบล Smith Machine และ Power Rack เกรดพรีเมียมให้ได้เล่นกันอีกด้วย โซนที่ 2 โซน machine weight สำหรับคนที่ชอบสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะจุด เรามีเครื่องให้ได้เล่นกันทุกส่วนของกล้ามเนื้อ ด้วยเครื่องเกรดพรีเมียม ปลอดภัยแน่นอน โซนที่ 3 โซน cardio ด้วยอุปกรณ์ที่มีมากกว่า 40 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งที่มีมากถึง 20 เครื่อง ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องรอ จะเป็นจักรยาน เครื่องเดินวงรี หรือเครื่องเดินบันไดทำให้สนุกกับการออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง โซนที่ 4 โซน functional โซนที่มีความกว้างถึง 300 ตารางเมตร ไม่ว่าจะทุ่มจะบอม จัดได้เลยเต็มที่ และโซนที่ 5 โซนห้องคลาสที่มีให้เลือกเล่นมากถึง 200 คลาสต่อเดือนกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น lesmills Body Pump Les Mills Body Combat โยคะ หรือซุมบ้า ก็มาสนุกกันได้ การเดินทางมาที่นี่ง่ายนิดเดียว ถ้ามาจากทางวงศกร ยิมจะอยู่ทางซ้ายมือ ระหว่างซอยสายไหม 62 ถึง 64 ซอยเดียวกับร้านวาสนาหมูกระทะ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้จ่ายเพียง 2,500 บาท ได้เทรนเนอร์ถึง 5 ครั้ง พร้อมฟรี member 1 เดือนเต็มด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัด ให้เทรนเนอร์มืออาชีพดูแลคุณ แล้วพบกันที่เรียวยิมนะครับ